สวัสดีครับ ตอนเรื่องเล่าหน้าสดตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วต้องทาสีห้องไปเนี่ยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วเหลือแต่ทาฝ้าอย่างเดียวเนี่ยนี่ตรงหัวเนี่ยเห็นนี้นี่นี่ ทาฝ้าจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันต้องแหงนคอไงมันต้องใช้ลูกกลิ้งแบบเนี้ย ค่อยๆทำไปจุ่มสีอย่าเยอะนะครับเดี๋ยวสีหยดใส่หัวโอ้ยกลัวกลัวมันกระเด็นเข้าตามากอะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆทำนี่จน ครบ นะเดี๋ยวจะให้ดูนะจากคลิปก่อนที่ มันเป็นร่องรอยของน้ำท่วมเนาะเดี๋ยวให้ดูว่าหลังทาสีแล้วเป็นไงตะแลนี่จากรอยประติมากรรมฝาผนังเมื่อคลิปก่อนตอนนี้ก็กลายเป็นสีใหม่ที่ได้ลงไปแล้วเป็นไงครับสวยไหมนี่กรอบหน้าต่างที่เคยมีสีตอนนี้ก็กลายเป็นสีขาวค่ะ <laughs> ปนีบมาก พ่อด่าแน่เลย กรอบหน้าต่างหายไปไหน <laughs> ก็แบบมันเลยเถิดไปนิดนึงก็เลยเอาขาวให้หมดเลยครับพ่อ <laughs> เนี่ยก็ด้านนี้เนาะก็ขาวขาว อารมณ์ประมาณว่าอันนี้ห้องแม่ชีปฏิบัติธรรมหรือเปล่าเนี่ยมันขาวไปหมดเลยนะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วละครับเหลือทาฝ้าอย่างเดียวก็เสร็จแล้วแต่ให้ดูพื้นโอ้โหพื้นนี่พินาศมากโอ้ยยังเครียดอยู่เลยเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> แต่คงจะไม่ยากละมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวทาสีเสร็จพรุ่งนี้ค่อยมาขัดพื้นแล้วเอาทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ประดับห้องเดี๋ยวพอประดับห้องเสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกว่าประดับออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอ่ะอีกเรื่องจะเสร็จแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมว่าทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ